สวัสดีครับสวัสดีครับนาย hongsa พาเลาะชม บ้านนาไร่ทรัพย์หงสาพ้นหน้าค่ำนะครับมื้อนี้เป็น เสาร์ๆวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่เท่าใดเนาะมื้อนี้เนาะ สิบสามบ่ครับ สิบสามกรกฎาคมสองห้าหกแปดเด้อ มื้อนี้นาย hongsa ก็มีภารกิจคือเก่านะครับ มาอยู่ไฮ่อยู่นา นะครับ เห็น ต้นไม้เห็นความเขียวของต้นไม้ เนาะ ผักผลไม้ต่างๆข้าว อ้อยนะ ก็มามื้อนี้มีภารกิจอยู่กับหลายอย่างนะครับ มาปลูก ปลูกต้นไม้นะครับ อันนี้คือมุมต้นไม้นะต้นกล้าไม้ นะครับนาย hongsa ก็ ช่วงหน้าฝนก็จะทยอยนะครับทยอยไปปลูก นะครับ มีหลายๆนะครับ มีหลายๆอย่างเนาะต้นกล้าอันนี้ก็ประดู่ เนาะประดู่แล้วก็ต้นคูน กฐินเทพาพะยูง นะครับ แล้วก็จะมีต้นที่นาย hongsa เพาะมานะครับ ก็จะมีต้นสัก นะครับ แล้วก็มะฮอกกานีนะครับ พวกนี้คือเพาะเองเด้อ นะครับ ตระกูลนี้เพาะเองแล้วก็ เอาถุงตั้งไว้ มันก็ขึ้นเองเนาะ โมแน่ใจว่านาย hongsa อาจจะเอาไว้มุมนี้แหละ เดี๋ยวค่อยตัดสางเอา นะครับ อันนี้คือมุมนะ แล้วก็จะมีมุมไผ่นะ ไผ่ดำขวาน นะครับ ตะกี้ก่อนว่าไงเลยไผ่ดำขวานเนี่ยครับ เนี่ยบักใหญ่เลย ไปใส่ประโยชน์ใส่ซอยได้นะครับ นะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุม หญ้าเนาะ หญ้าหวานอิสราเอล ผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็ ติดต่อหลังไมค์มาเลยครับ หวานอิสราเอล ใส่ ให้งัวให้ควาย ให้ไก่ ให้เป็ด ให้ปลาได้นะครับ นะแต่ใน hongsa ก็ปลูกไว้ตอนนั้นก็สั่งพันธุ์มันมานะครับ เนาะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศริมริมสระนะครับสระข้างบน อันนี้ก็จะเป็นไม้สังไพ่ นะครับ ไม้สังไพ่ อันนั้นไปเป็นไผ่บ้านเนาะ นะไผ่สีสุกนะครับเอื่นอันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ นะครับนาย hongsa ก็ตั้งเป้าว่าอยาก นะครับ อยากให้มันร่มรื่นนะครับก่อไผ่กับก่อบางไงไว้ใส่ประโยชน์ใส่สอยได้หลายอย่างอยู่ นะครับ มุมข้างล่างก็จะมี ไผ่ตรงนะครับ ก็ได้นอได้หยังอยู่แล้วครับเด้อผู้ใดอยาก เอาไปแกงเอาหยังก็ ติดต่อมาได้ครับ มีอยู่ แล้วก็มุมข้างล่างก็จะเป็นมุมปลูกต้นไม้ นะครับ แปลงต้นไม้ จะปลูกเพิ่มประมาณไร่หรือสองไร่นี่แหละครับ ปลูกเพิ่มอีกกำลังปลูก ปีที่แล้วก็ปลูก ปีนี้ก็ปลูก นะครับ ลงหลายอย่างนะครับพวกพันธุ์เมื่อกี้เรามานะครับ พันธุ์เมื่อกี้มา มาลงต่อ นะครับ ปลูกไว้ นี่ แม่บีก็เฮ็ดหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ เนาะ หน่อไม้ก็เอาจากนี้แหละครับก่อพวกก่อมัน นะครับพวกก่อต่างๆเนี่ยหลาย เนาะหลายหลายหลาย อ่าให้ตองกับปลูกต้นไม้ ตองปลูกต้นไม้ แล้วก็เข่ามุมลงข้างล่างอันนี้คือจะให้เป็นมุมต้นไม้ เป็นไม้บำนาญนะครับบำนาญ นะตองปลูกต้นไม้เยอะเดี๋ยว นายหงสาพาเลาะเมืองก่อนแล้วก็เที่ยว ต้นกล้ามาอีกมาปลูก นะครับ ช่วงเวลาที่ดีก็คือช่วงที่เขาปลูกตอนหน้าฝนนี่แหละครับ ปลูกหน้าฝน หน้าฝนมันก็จะ ไม่ต้องรดน้ำ นะครับหน้าฝนก็เริ่มตั้งแต่มิถุนายนนะครับพฤษภาก็ได้นะบางคนก็จะเริ่มตั้งแต่พฤษภา นะครับพฤษภา เนาะอันนี้บรรยากาศนะน้ำน้ำอยู่บน สระเนาะสระในหงสาก็หลายสระอยู่ นี่สระข้างบนนะรองรับน้ำเก็บน้ำไว้นะครับ แบบนี้ นะครับ แบบนี้เลย นะ เอาไว้ใส่สอยใส่ประโยชน์นะครับ เดี๋ยวพาเลาะชมอีกอีกรอบหนึ่งนะ มีหลายต้นหลายอย่างต้นขมเหลาต้นยาง นะครับอันนี้ก็นายหงสากับปูกับยาเนาะแล้วก็ลูกชาย ปลูกต้นไม้ต้นไหลไว้ นะครับ ผักหวานก็มีนะผักหวานเมล็ดนะเอามาลงไว้มันก็กำลังขึ้น นะครับกำลังขึ้นสร้างเมล็ดมาแล้วก็จะมีผักหวานต้นเก่าอยู่ นะครับท่วมหัวแล้ว เนาะแล้วก็จะมีพวก มะฮอกกานีนะครับตระกูลยาง นะครับแล้วก็มะค่าโมงมะค่าโมงนี่นายหงสาเก็บมาเด้อ เก็บเมล็ดมาจาก แหล่งต่างๆเนาะ ขี่รถผ่านขี่รถต่างๆเห็นเมล็ดมันโลนก็เก็บ นะครับอันนี้จะเป็นต้นตระกูลยางยางหน้า นะยางหน้า นะครับ ต้น อ่าอย่างอ่ะ อ่า ต้นจิกต้นหั่งของเฮานั่นแหละ นะครับมุมนี้เนาะ นายองศาก็ใส่เสื้อเห็ดอยู่เด้อ นะครับใส่เสื้อเห็ดอยู่สัปดาห์ที่แล้วก็เอาเสื้อเห็ดมามาลงอยู่ นะครับนี่เบิ่งเบิ่งบรรยากาศฮะบรรยากาศ เออมันก็เริ่มใหญ่ นะ เอาบอกว่าปลูกที่ปลูกข้างจะใดเนี่ยนะครับนายองศาก็ปลูกประมาณ ห่างอยู่ประมาณเมตรหนึ่งเด้อ เมตรหนึ่ง เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าจะ เป็นยังไงต่อนะครับ ถ้ามันทีมันห่าง ถ้ามันทีไปเขาก็ต้องจัดการต่อนะมันขึ้น นะครับมันขึ้นก่อน นะครับให้มันขึ้นก่อนแล้วก็ สังเกตเบิ่งเมล็ด นะครับ เมล็ดไม้ ต่างๆมันก็ ปลิวมาตกมันก็เกิดมีมีเกิดขึ้นมาอยู่นะครับ เป็นธรรมชาติ เท่าที่นาย hongsa เห็นก็จะมีพวก อ่าพวกกฐินเทพานะครับ เพราะว่านาย hongsa มีมีต้นกฐินเทพาอยู่นะครับเบิ่งบรรยากาศตรงนี้ นะครับ เนาะ นั่นละเดี๋ยวนาย hongsa พามาเบิ่งแค่นี้ละก่อนนะครับ อันนี้คือบรรยากาศที่ อ่า ปลูกไว้นะครับ ริมสระ นะครับปลูกไว้ริมสระเนาะ ผลก็ คาดหวังว่าอยากได้เสื้อเห็ด นะครับ อยากได้เสื้อเห็ดเอามาลงแล้วก็ให้มันเกิดเห็ด เนาะ โอเคบ่มีหยังหลาย ขอจบแค่นี้ก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ